แค่โดนชกครั้งเดียว ร่างกายคุณมีปฏิกิริยาตอบสนองมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ พุทธพิชยายังไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นัก คนตัวโตเป็นยักษ์วัดแจ้งอย่างเขานะหรือที่โดนนฤเบศที่ตัวเล็กและผอมบางกว่าชกไปทีเดียวถึงกับช้ำในไข้ขึ้น ถ้าเขามีอาการหนักขนาดนี้นฤเบศที่โดนชกไปตั้ง สามสี่ ทีไม่แอดมิดไปแล้วหรือ คุณไม่รู้อะไรผมไม่ได้นอนมาตั้งหลายวันแล้วเพราะต้องรีบสะสางงานให้เสร็จก่อนวันแต่งงานของเราพอโดนชกตั้งหนหนึ่งร่างกายผมมันถึงได้ทนไม่ได้ ชายหนุ่มบอกแล้วหาเรื่องกอดซบอยู่กับอกเธอในขณะที่หญิงสาวนอนตัวแข็งเป็นท่อนไม้จนเขาต้องอ้อนเสียงหวาน กอดตอบผมหน่อยได้ไหมพุทธ เสียงอ้อนที่บอกอยู่ใกล้หูทำให้แรงขัดขืนของพุทธพิชยาแทบไม่มีเหลือจึงกอดตอบร่างสั่นเทาเป็นลูกนกตัวใหญ่ของเขาเอาไว้ ดีขึ้นไหมคะ รู้ไหมว่าอ้อมกอดของคุณเป็นอ้อมกอดที่อุ่นที่สุดในโลกเลย พอลเอ่ยชมครู่ใหญ่กว่าที่อาการตัวสั่นของเขาจะคลายลงหญิงสาวจึงถามด้วยความเป็นห่วง หายแล้วใช่ไหมคะ พอเงยหน้าจากท่าซุกลงกับอกเธอขึ้นมามองแล้วยิ้มใส่ตาเธอ ดีขึ้นมากแล้วขอบคุณนะ พอยืดใบหน้าขึ้นมาแล้วแตะปากลงมาบนปากเธอเบาๆไม่เป็นไรค่ะอย่างนั้นนอนนะคะ เธอบอกแล้วจะพลิกตัวหนีเพราะเกิดอาการขัดขืนขึ้นมากับสายตาของเขาแต่ชายหนุ่มรวบมือเธอไว้ด้วยมือทั้งสองข้างเธอเห็นแววตายามนี้ของเขาดูสับสน พุทธ คะ คุณจะว่ายังไง ถ้าผมจะบอกว่าเราน่าจะแต่ง เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นขัดจังหวะที่พอลตั้งใจจะบอกอะไรเธอพุทธพิชยาจึงได้สติรีบลุกไปเปิดประตูโล่งอกที่เห็นน้องชาย เมฆทำไมมาช้า ผมก็ต้องรอแม่หลับก่อนสิพี่ขืนมาตอนนี้แม่ตีตาย แม่ขาบอกและส่งยิ้มแย่ๆให้ว่าที่พี่เขยในขณะที่พอลทำหน้าสุดเซ็งพุทธพิชยาจึงรีบเตรียมที่นอนไว้ให้น้องชายไว้ข้างๆกัน พอหงุดหงิดจนแทบอยากจะไล่เตะน้องชายของพุทธพิชยาเพราะอุตส่าห์แกล้งทำไม่สบายให้คนเป็นพี่สาวตายใจมาตั้งเป็นชั่วโมงแต่คนเป็นน้องกลับมาทำเสียเรื่องเสียได้ หลังฝืนทักทายเมคาไปสองสามคำแล้วฝ่ายนั้นไม่ได้ตอบอะไรมานอกจาก yes กับ no จึงนอนหันหลังให้สองพี่น้องนับแกะถึงพันกว่าจะข่มตาให้หลับลงไปได้ พ่อพักอยู่ที่บ้านของพุทธพิชยาแค่คืนเดียวเพราะต้องกลับไปเคลียร์งานต่อแล้วจะเดินทางมาอีกทีเมื่อถึงวันงานเลยพร้อมกับย่า พุทธพิชยาทำเป็นไม่ได้สนใจเมื่อเขากลับไปแต่แอบกากบาทรอให้วันที่เขาจะมาถึงไว้แม้รู้ดีว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ยังอดไม่ได้ พอโทรศัพท์ถึงเธอทุกวันราวกับกำลังรายงานตัวต่อภรรยาไม่ว่าจะตื่นนอนกินข้าวหรือนั่งทำงานอยู่เป็นต้องนึกถึงเธอเป็นคนแรกพุทธพิชยาเองแม้จะดีใจแต่ก็ยังกังวลกลัวคนของเขาจะเข้าใจผิดจนต้องบอกเขาไม่ต้องโทรศัพท์ถึงเธอบ่อยๆก็ได้ทั้งที่ตัวเธอเองนั้นคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเป็นไปได้อยากได้ยินเสียงเขาทุกชั่วโมงด้วยซ้ำไป เธอไม่คิดว่าประโยคนั้นประโยคเดียวจะทำให้พอลโกรธเธอได้มากขนาดนี้ หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาอีกเลยจนกระทั่งถึงวันแต่งงาน หญิงสาวเข้ามาอยู่ในห้องพักหรูที่ธนากรจัดเอาไว้ให้ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อธนากรจัดทุกอย่างเอาไว้ให้พร้อมสรรพ ชนิดที่ว่าเธอแค่เดินมาสวมชุดเจ้าสาวเท่านั้น จะขาดก็แต่เจ้าบ่าว
เธอแค่คิดว่าเขาจะไม่พอใจ แต่ไม่ได้คิดว่าจะโกรธรุนแรงแบบนั้น ที่เธอทำไปก็เพราะหวังดี ไม่อยากให้เขากับแฟนมีปัญหากัน ช่างเถอะ มาก็แต่ง ไม่มาก็ไม่แต่ง เธอมันอายจนไม่มีอะไรจะอายมากไปกว่านี้อีกแล้ว หญิงสาวเชิดหน้าขึ้น ปล่อยให้ช่างแต่งหน้าแต่งต่อ แต่น้ำตาเจ้ากรรมกลับไหลออกมาเรื่อยๆ จนช่างแต่งหน้าต้องหยุดแล้ว อดดุไม่ได้ เพราะใกล้ได้เวลาแล้ว คุณน้องคะ ไปล้างหน้าล้างตาก่อนไหม พักให้สบายใจขึ้นก่อน แล้วค่อยมาแต่งใหม่ ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้พุทธไม่สบายนะคะ หญิงสาวลุกออกไปล้างหน้า ตั้งสติกับตัวเอง สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วกลับออกมาใหม่ พร้อมกับให้สัญญาว่า เธอจะไม่ร้องไห้อีก ช่างแต่งหน้าจึงลงมือแต่งต่อ หลังจากนั้นไม่นาน หญิงสาวจึงกลายเป็นเจ้าสาวที่สวยเฉิดฉาย สมกับราคาค่าจ้าง ธนากรเห็นเธอเป็นคนแรก ภายใต้เสียงชื่นชมจริงใจนั่น เธอเห็นความวิตกกังวลในดวงตาของเขา จนต้องเอ่ยถามตรงๆ คุณพอลไม่มาใช่ไหมคะ ผมติดต่อมันไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมา บางทีอาจจะอยู่บนเครื่อง หรือไม่ก็สัญญาณไม่ดี ธนากรบอก แต่หน้าตากลับดูเคร่งเครียด อยู่บนเครื่อง ในวันที่กำลังจะแต่งงานนะหรือคะ ผมบอกให้มันมาก่อนวันงาน ไม่รู้มันมัวชักช้าอะไรอยู่ ธนากรยิ้มแหย่ แต่พยายามแหย่ให้เธอยิ้ม แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเจ้าบ่าวมาไม่ทัน เดี๋ยวผมเป็นแทนให้ หญิงสาวฝืนยิ้มเมื่อบอกต่อ ฉันไปรับแขกก่อนนะคะ ถ้าจวนตัวจริงๆ จะใช้บริการ หญิงสาวเดินออกไปก่อน หน้าเสีย เมื่อบิดาของเธอยืนอยู่หน้าประตูลิฟต์และได้ยินเรื่องนี้เข้าพอดี แต่มนตรีไม่ได้ซักถามอะไร เพียงแต่ยื่นข้อศอกออกไป ไปเถอะ หญิงสาวน้ำตารื้น ควงแขนข้อเข้าไปในลิฟต์ หวั่นใจว่าถ้าเจ้าบ่าวไม่มา พ่อเธอจะยิ่งโกรธเธอมากกว่าที่เป็นอยู่ พ่อคะ ไม่ต้องพูดหรอก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว เราคงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ มนตรีบอก นานแล้วที่หญิงสาวไม่ได้ยินเสียงอ่อนโยนแบบนี้จากท่าน จึงโผเข้าไปกอดแล้วร้องไห้ ขอบคุณนะคะพ่อ มือเหี่ยวย่นวางมาบนศีรษะเธอแล้วโยกไปมา เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก จึงพาเข้าไปในงาน ในนั้นแม่เลี้ยงกับน้องๆของเธอเข้ามาก่อนแล้วกำลังยิ้มแย้มรับแขกที่เธอออกจะแน่ใจว่า แก้วตากับวนาลีแทบจะไม่รู้จักใครในนั้นเลย เพราะธนากรเป็นคนจัดการเรื่องเชิญแขก มีญาติทางฝ่ายพ่อแค่ไม่กี่คนที่มาในงาน จึงคุยกันอยู่ด้วยความออกรส ตอนนี้แม่เลี้ยงเธอโหมแต่งตัวเหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ หญิงสาวต้อนรับแขกอยู่เคียงข้างพ่อ ธนากรเองก็กดโทรศัพท์มือเป็นระวิง โดยมีเสียงคู่หมันสาวที่ยืนอยู่ใกล้ๆพูดไม่หยุด ฉันว่าแล้ว เพราะถ้าดีคงไม่คบคุณเป็นเพื่อน นี่ หุบปากสักทีได้ไหมพินพิส ผู้หญิงอย่างคุณนอกจากไม่สวยแล้ว ยังเหมือนมีผีจอกปากมาพูดอีกนะ คุณกล้าตวาดฉันเหรอ ใช่ แล้วอยากจะไปฟ้องพ่อผมก็เชิญตามสบาย ผมละเหนื่อยใจกับคุณเต็มทีแล้ว เพราะคุณเป็นแบบนี้นี่เล่า ถึงได้หาสามีไม่ได้ จนถูกจับคลุมถุงชนกับผมเนี่ย นาย นาย พินพิสตัวสั่น กำมือแน่น แต่ธนากรไม่มีเวลาจะสนใจ เพราะตาไวเห็นเพื่อนรักโผล่หน้ามาพร้อมกับคุณย่าโมนาและซอนย่าพอดี ไอ้พอล พุทธพิชยาเหลือบตาไปมอง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเมื่อได้เห็นหน้าเขา รอยยิ้มเกือบจะเปิดขึ้น ถ้าไม่บังเอิญเห็นสาวสวยอีกคนที่ยืนเคียงข้างเขา แต่พอพอเห็นเธอก็ตรงดิ่งเข้ามาหา จ้องเธออยู่นาน จนธนากรต้องตบไหล่ว่า พอแล้วจะจ้องอีกนานไหม แขกเขารอแกอยู่คนเดียวเนี่ย พอได้สติหันมาจูงมือเธอแล้วเดินไปหาคุณย่าโมนา หลังแนะนำให้รู้จักกันแล้ว ก็ไม่ได้มีเวลาทักทายกันมากนัก เพราะได้เวลาแล้วเขาจึงพาเธอเดินออกไป ซอนย่ามองตามหลังไปด้วยความเจ็บใจ ไม่เอานะซอนย่า อย่าทำหน้าเศร้า ฉันอยู่ข้างเธอเสมอนะจ๊ะ คงมีแต่คุณย่า เพราะดูท่าพอจะคิดอะไรอะไรกับเมียจอมปลอมของเขา ดูเถอะค่ะ เขาทำหน้าเหมือนตะลึงในความงามของเจ้าสาว ซอนย่าเจ็บใจ ต้องยอมรับแหละว่าศัตรูหัวใจของเธอสวยมาก แม้จะอวบไปเพราะท้อง แต่กลับดูมีน้ำมีนวลหน้ามองไปทั้งตัว ขนาดผู้หญิงด้วยกันอย่างเธอยังแอบชื่นชม แล้วนับประสาอะไรกับผู้ชายอย่างพอแลมพาร์ดที่เคยกินผู้หญิงเป็นของหวานมานานอย่างเขา เจ้าบ่าวสาวเดินไปทักทายแขกคนนั้นคนนี้ในงาน ตอนแรกที่เข้ามาในห้องจัดเลี้ยง พุทธพิชยาอดตกใจกับงานแต่งงานที่ใหญ่โตหรูหรา เกินกว่าที่เธอจะนึกถึง ทั้งที่คุยกันก่อนหน้าแล้วว่าจะจัดงานแต่งงานกันแบบเล็กๆเป็นการภายใน พอลเองก็คาดไม่ถึงกับการจัดการของธนากรที่ดูจะทำเกินหน้าที่ไปเสียทุกอย่าง แม้เขาจะรู้จักคนแค่ไม่กี่คนในเมืองไทย แต่งานนี้กลับมีคนมาร่วมงานมากมาย ทั้งเพื่อนเจ้าสาว เพื่อนของธนากร แล้วไหนจะเพื่อนต่างชาติของเขาที่ธนากรรู้จักดี กับคนในแวดวงธุรกิจมากันเพียบ หลังจากทักทายแขกเสร็จแล้ว เขาก็เดินไปหาธนากรกับวสันต์ที่ยืนยิ้มหน้าระรื่นอยู่ เฮ้ย ไอ้กรอน นี่เหรอวะงานเล็กๆเป็นการภายในของแก ก็เออสิวะ ก็มีคนสนิทสนิทกันทั้งนั้น ธนากรบอกแล้วหันไปส่งยิ้มให้ซอนย่าที่ยืนอยู่กับคุณย่าโมนาที่มองเขม่งไปยังเจ้าสาวที่ยืนคุยกับเพื่อนอยู่ ซอนย่ายิ้มตอบธนากร แต่เมื่อเบือนหน้าไปทางอื่น ก็ขบฟันตัวเองแน่นเพื่อข่มอารมณ์ไม่พอใจว่า พอบอกเธอว่างานแต่งงานจะจัดขึ้นแค่เล็กเท่านั้น แต่นี่
หญิงสาวตวัดสายตามองเจ้าสาวที่ตอนนี้หยุดยืนถ่ายรูปคู่กับพอ ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มชวนให้หมั่นไส้ เธอจึงขยับมากระซิบกับคุณย่าโมนา งานนี้ไม่เล็กนะคะคุณย่า คนรู้จักเราหลายคนก็มา มิสเตอร์เอเดน มิสเตอร์ฟรอย กับมาดามเชียร่าก็ยังมาในงานนี้ด้วย ฉันว่าเธอคงเป็นคนจัดการทั้งหมด ย่าก็คิดอยู่ คนรู้กันทั่วแบบนี้ ตอนหย่ามีปัญหาแน่ ท่าทางเธอไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดูสิ ยิ้มแย้มคู่กับพอ ไม่เกรงใจฉันเลยสักนิด เอาไว้งานเลิก เราคงต้องช่วยเตือนสติหล่อนสักนิด คุณย่าโมนาบอกขึ้นทำให้ซอนย่าใจชื้น ที่อย่างน้อยท่านก็อยู่ข้างเธอ คุณย่าขา หญิงสาวน้ำตาคลอ คุณย่าโมนาจึงดึงตัวเธอเข้ามากอด จังหวะนั้นพุทธพิชยาหันมาเห็นเข้าพอดี เธอจึงเหลือบตามองพอแล้วกระซิบบอก ไปหาเธอเถอะค่ะ ไม่เป็นไร ซอนย่าเข้าใจดี ว่าแต่คนของคุณเถอะ พอบุ้ยปากไปอีกด้านหนึ่งที่นฤเบศยืนอยู่กับเพื่อนร่วมงานของเธอหลายคน ที่เธอไม่ได้อยากจะเชิญมา เพราะอยากปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ธนากรกลับจัดการเชิญมาจนได้ รวมทั้งตรีชดาด้วย ตรีชดากับสามสาว เพื่อนสนิทของเธอเดินตรงเข้ามาหา ตรีชดามีสีหน้าเรียบเฉย แต่ในมือมีกล่องของขวัญมาให้ด้วย ยินดีด้วยนะ ขอบคุณ พุทธพิชยาเสียงห้วน คุณโชคดีมากนะคะ ที่ได้แต่งงานกับพุทธพิชยา เพราะเขาเป็นคนดี ใครๆก็อยากรัก อยากเข้าใกล้ ตรีชดาบอกขึ้น ซึ่งพุทธพิชยาออกจะไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายประชดเธออยู่หรือเปล่า บอกเขาแล้วก็หันมาหาพุทธพิชยา เธอควรจะขอบคุณฉันนะ ที่ทำให้เธอได้เจอเขา เจ้าชายผู้เพียบพร้อมที่ใครๆก็อยากได้
จะเปลี่ยนกันก็ได้นะ ถ้าเธอต้องการ ไม่มีอะไรที่เธออยากได้ และฉันให้ไม่ได้อยู่แล้ว พุทธพิชยาประชดขึ้น ตรีชดาหน้าเสียแต่ทำไหวไหล ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากเอาอะไรกับเธออีกแล้ว ก็ดี จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก สองสาวเพื่อนรักยังมีอาการมึนตึงต่อกัน ทำให้เพื่อนอีกสามคนที่เดินมาพร้อมกัน มองตากันแล้วทำปากขมุกขมิบ ให้ใครสักคนเป็นฝ่ายถามก่อน เมื่อไม่มีใครกล้าถาม ประภาดาจึงต้องเอ่ยขอตัวดึงเจ้าสาวมาอีกด้านหนึ่ง พร้อมตรีชดา และประภาดาก็เป็นคนถามเสียงเครียด ดา พุทธ ถามจริงๆเถอะ เธอสองคนทะเลาะอะไรกัน เปล่า ตรีชดาเป็นคนตอบขึ้นก่อน เปล่าได้ยังไง อยู่ๆพุทธก็ลาออก ถามดาก็ไม่รู้เรื่อง ขาดการติดต่อมาตั้งหลายเดือน แล้วก็มีการแต่งงานมา แถมเจ้าบ่าวยังเป็นเศรษฐี ประภาดาใส่หน้าไม่เชื่อว่าทั้งสองคนจะไม่ได้ทะเลาะกัน เพราะพุทธพิชยาลาออกจากงานแล้วหายหน้าหายตาไปเลย ถามตรีชดาก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง แต่จากคำพูดที่คุยกันเมื่อครู่นี้ มันไม่ใช่อย่างที่ทั้งสองบอกเลยสักนิด ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนั่นจะต้องทะเลาะกัน แล้วก็ต้องมีนฤเบศมาเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆ
ฉันจำได้ว่าเจ้าบ่าวยายพุทธก็คือคนที่เราเห็นในผับวันนั้นชนิกาบอกขึ้น ใจคอไม่คิดจะเล่าเลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมอะไรอะไรมันถึงได้กระทันหันแบบนี้ แล้วเธอก็ คนพูดหันไปสบตากับประภาดา เพราะรู้จักกันมานาน จึงรู้ว่าพุทธพิชยากินเยอะ แต่ไม่เคยอ้วนกับใครสักที แต่มาคราวนี้ แม้จะสวยหน้ามองไปทั้งตัวในชุดเจ้าสาวแสนสวย แต่ก็ดูอวบมากกว่าที่เคย อย่าไปเซ้าซี้เลยนะ เขาไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องไปซักหรอก ตรีชดาตัดบท พุทธพิชยาจึงประชดขึ้น ฉันไม่เล่าหรอกนะ ถ้าอยากรู้ก็ถามดาเองแล้วกัน ฉันขอตัวนะ ปลา จิ๊ก เชอรี่ แล้วจะโทรหาก่อนฉันไปอยู่อังกฤษ เธอจะไปอยู่ที่นอนเลยเหรอพุทธ ประภาดาอุทาน ใช่ ฉันจะไปหางานทำที่นั่น ก็ฉันแต่งงานแล้วนี่นา ก็ต้องตามสามีไป สามีที่ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้มา จริงไหมดา พุทธพิชยาประชดขึ้นอีกครั้ง ไม่รอคำตอบก็เดินหนี แต่ตรีชดาบอกตามหลังไป ไม่ดีหรือไง ได้ผัวรวย พุทธพิชยากำมือแน่น แล้วหันมาแสยะยิ้มให้ ฉันคงต้องขอบคุณเธอสินะ เธอถึงจะเลิกทวงบุญคุณ งั้นก็ขอบคุณมากนะจ๊ะดา ที่ทำให้ฉันได้แต่งงานกับผู้ชายรวยๆ งั้นคนนั้น พุทธพิชยาปลายตามองนฤเบศที่อยากจะเดินมาหาเธอ แต่ป้าเหมยฉุดตัวเอาไว้ คงกลัวว่าเขาจะมีเรื่องกับพอลที่เจอหน้ากันก็แทบจะวางมวยกันทุกที
ก็ได้เวลาเป็นของเธอเสียที สองสาวมองตากัน ไม่มีคนพูดอะไรอีก แต่ประภาดานั้นเห็นว่าทั้งคู่มีน้ำตาไหลมาคลอ แต่จะซักจะถามอะไร สองคนนี้ก็ไม่พูดออกมาแน่ จึงได้เงียบเสีย ประกอบกับที่พอเดินมาตามพุทธพิชยาไปคุยกับย่าของเขา หญิงสาวจึงได้โอกาสเดินเลี่ยงออกมา พุทธ พอดึงมือเธอมากุม แล้วสังเกตว่ามือเธอเย็นเฉียบมาก ตาคุณก็แดง ทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วหรอ เปล่าหรอกค่ะ ว่าแต่ย่าคุณคุณท่านว่ายังไงบ้างคะเรื่องเรา ท่านเข้าใจดี ชายหนุ่มบอกอย่างไม่สบายใจนัก แต่ไม่อยากพูดให้หญิงสาวกังวลว่าย่าของเขาไม่ชอบเธอตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้ากันด้วยซ้ำ เมื่อเดินมาถึงคุณย่าโมนาไม่ได้ยิ้มให้พุทธพิชยา แต่ก็เอ่ยทักทายตามมารยาท พร้อมกับแนะนำซอนย่าอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เมื่อกี้นี้เจอกันเดี๋ยวเดียวแขกก็มาแล้ว เลยลืมแนะนำให้ละเอียด งั้นขอฉายซ้ำอีกรอบก็แล้วกันนะ นี่ซอนย่านะจ๊ะ เป็นคนรักของพอล ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณซอนย่า คุณพอลพูดถึงคุณให้ฉันฟังบ่อยมากค่ะ พุทธพิชยาบอกขึ้นข่มเสียงสั่นๆของตัวเองให้กลายเป็นเสียงปกติ ซอนย่าหัวเราะตีหน้าระเรื่อแล้วหันมามองคนรัก เขานินทาอะไรฉันบ้างหรือเปล่าคะ ไม่เลยค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ พุทธพิชยาเสียงเครือทำให้พอแทบจะอยากดึงตัวเธอเข้ามากอด ซอนย่าจึงดึงมือพุทธพิชยามากุม อย่าคิดมากนะคะ ฉันเข้าใจดี ฉันรับรองค่ะว่า เมื่อไหร่ที่แต่งงานกับพอล ฉันจะคิดว่าลูกของคุณเป็นลูกของฉันด้วย พุทธพิชยารู้สึกแปลกในอก เหมือนมีใครสักคนเอามีดมากรีดตรงกลางหัวใจ แต่ที่ทำได้คือส่งยิ้มให้แล้วพยักหน้า พร้อมกับบอก ขอบคุณนะคะ เออฉันเวียนหัวนิดหน่อย ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ พุทธพิชยารีบเอ่ยขอตัว เพราะกลิ่นน้ำหอมจากซอนย่าทำให้เธอเกิดอาการคลื่นไส้ จนต้องสาวเท้ายาวๆวิ่งออกไป หลายคนจึงหันมามองแล้วซุบซิบ พอไม่ได้ขออนุญาตใคร ก็รีบตามไปทันที ทิ้งให้ซอนย่ามองตามหลังด้วยความเจ็บใจ เขาไม่สนว่าจะเป็นห้องน้ำผู้หญิงหรือห้องน้ำผู้ชายก็ตรงเข้าไป ลูบหลังให้อย่างไม่รังเกียจ พอหญิงสาวอาเจียนเสร็จ ก็หยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดปากให้อย่างอ่อนโยน เธอช้อนสายตาขึ้นมองเขาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากเกลียดขี้หน้า จากกลัว ไม่ไว้ใจ เธอกลับรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้เขา เธอถอนหายใจแล้วหลุบสายตาลงต่ำ กลัวว่าสายตาเธอจะบอกพิรุธออกไปว่า ตัวเธอได้เปิดรับเขาเข้ามาทีละน้อยละน้อย ในขณะที่เขามีเจ้าของตัวจริงรออยู่ ฉันดีขึ้นแล้วค่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นจะไปนอนพักก็ได้นะ ผมจะบอกทุกคนว่าคุณไม่สบาย ไหวค่ะ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ค่อยนอนพักก็ได้ ก็ได้ ผมตามใจคุณ ไอ้ก่อนนี่มันเตรียมห้องให้เราด้วยนะ ผมแอบเข้าไปดู กุหลาบดอยเต็มเตียง มันช่างไม่รู้เลยว่าคนท้องเขาเหม็นกลิ่นนั่นกลิ่นนี่จนเดาไม่ถูก กลิ่นดอกไม้ฉันไม่ค่อยแพ้หรอกค่ะ เออ เราสองคนต้องนอนห้องเดียวกันหรือเปล่าคะ คุณคิดว่ายังไงล่ะ พ่อกับแม่เลี้ยงคุณก็พักที่นี่ด้วยนี่นา ฉันไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ฉันกลัวคุณซอนย่าไม่สบายใจ พุทธพิชยามีสีหน้าอึดอัด เธอไม่รู้ว่าพอขาดการติดต่อไปในตอนนั้นเป็นเพราะเขาโกรธเธอหรือเป็นเพราะคนรักของเขาสั่งห้าม เขาเข้าใจดี อย่าห่วงเลย ว่าแต่คนของคุณ ผมขอโทษนะที่วันนั้น เผาอึกอัก บรรยากาศช่างอึมครึมชวนให้อึดอัด พี่เบสกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วก็ไม่มีวันจะเปลี่ยนด้วย ฉันจำได้ว่าบอกคุณไปหลายครั้ง ประโยคนั้นทำให้คนฟังฉีกยิ้มกว้างดีใจจนเธอต้องเลิกคิ้ว คุณดีใจอะไรคะ เปล่า ผมก็แค่อยากให้คุณได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ หมอนี่บอกตามตรงนะ ผมว่าไม่ใช่คนดีนัก ดูแค่ตาเดียวก็รู้แล้ว เอาไว้เดี๋ยวผมหาคนดีๆให้คุณเอง พอบอกขึ้นทำให้เธอเกิดอาการเจ็บแปลบๆขึ้นมาอีก เสียงจึงห้วนขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ไม่ต้องค่ะ ฉันหาของฉันเองได้ โกรธผมเหรอ เปล่า ฉันจะโกรธคุณเรื่องอะไรล่ะคะ เพอรู้สึกตัว ฝืนยิ้มแล้วบอก กลับไปในงานเถอะค่ะ เดี๋ยวแขกจะถามหา แขกของคุณมีตั้งเยอะนี่นา จริงด้วยสินะ ไอ้ก่อนนี่มันหูผีจมูกมดจริงๆ ผมกับคุณรู้จักใครบ้าง มันสามารถอัญเชิญมาได้หมด ถึงว่าล่ะ โรงแรมของมันจึงมีแขกมาใช้บริการจนขยายสาขาไปหลายที่แล้ว บอกตามตรงนะคะว่า ฉันตกใจมากที่เห็นคนมาร่วมงานมากขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะลงข่าวในหนังสือพิมพ์ด้วยหรือเปล่า ฉันกลัวว่าตอนที่เราหย่ากัน ช่างเถิดน่ะ ผมจัดการได้ ว่าแต่คุณเถอะ ไหวแน่นะ แน่สิคะ เท่าฝืนยิ้มให้ เธอเดินนำไปก่อน แต่เขาสาวเท้าตามมาทัน แล้วจับมือเธอเข้ามาคล้องบนอัก เดินเข้าไปในงานด้วยกัน ซอนย่าแทบจะทนอดใจไม่ได้กับภาพที่เห็น จึงได้แต่เดินหนีไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำ สมองเฝ้าหาทางกำจัดพุทธพิชยาไม่หยุด